กันดีกว่าเหรอ ขวดเขิด <laughs> เต็มไปหมด เอาขวดไว้ใส่ไอ้นี่ไง ไอ้พวกทำจุลินทรีย์แดดอะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะ มันก็เลยมีขวดเยอะ ไม้ร่วง นี่ตรงนี้เราต้องลดให้ดีๆ ถ้าไม่ลดแล้วใบมันจะร่วง โอ้โห เดี๋ยวรอก่อน รอเพื่อนๆมา จะมีใครมาไหมเนาะนานๆเราจะไลฟ์สักทีหนึ่งเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมันก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์ อาจจะไลฟ์ไป อาจจะไลฟ์ไปแล้วก็เดี๋ยวคนก็มาดูย้อนหลังเองแหละเนาะ ก็คือเราไม่ใช่คนที่จะแบบว่า ขึ้นไลฟ์ปุ๊บคนมาปั๊บอยู่แล้วโน่นน่ะขึ้นไลฟ์โน่นน่ะกว่าคนจะมาโน่นน่ะอีกครึ่งชั่วโมงคนมา จะบอกว่าเมื่อคืนนี้ไป งานวันเกิด น้องอั๋นโอกิมาโอ้สนุกมากสนุกมาก ไปนี่ก็ไปคนเดียวเลยนะเพื่อนๆโอ้โหแล้วก็มีเรื่องดราม่าด้วย ดูถ้าใครที่ดราม่ามาฟังผมพูดแล้วจะ สยบความดราม่าได้เลย คือเราตั้งใจไปอยู่แล้วคนตั้งใจไปยังไงมันก็ไปนะ คนไม่ตั้งใจไปมันก็ไม่ได้ไปหรอกถ้าเขาไม่ตั้งใจไป ขนาดบ้านผมอยู่นี่ ฝั่งนี้เนี่ยอยู่แถวดอนเมืองเนี่ยยังไปเลยเนี่ยอยู่ลำลูกกาเนี่ย ยังไป เพราะว่าอยู่ตรงกันข้ามเลยที่เขาจัดเนี่ย ร้าน โรงเหล้าแสงจันทร์ใช่ไหม พระรามสองเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลยนะตรงข้ามกับ ทางผมอยู่เนี่ยผมก็ยังไปเลย โอ้แล้วอาหารการกินนี่โอ้โหปลากระพงนึ่งมะนาวคือของดีๆเลยครับเพื่อนๆคือเขา จัดดีจริงๆอ่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวเป็ดย่างเป็ดอะไรนะ เป็ด เขาเรียกอะไร เป็ดนึ่งป่ะ เป็ดนึ่งก็อร่อยคือเป็ดเนี่ยถ้าทำไม่ดีไม่อร่อยนะโอ้โหแต่นี่อร่อย สุดยอด แล้วก็ ตบท้ายก็มีของหวานอีกโอ้โหคืออย่างดีหมดอะอย่างดีเลยพูดง่ายๆอย่างดีเลยไม่ใช่ว่า โต๊ะจีนแบบต่างจังหวัดบ้านเรางานบวชงานอะไรไม่ใช่นะโอ้โหอันนี้อย่างดีเลยอะคือเป็น ถ้าใครเคยไปกินพวกอะไรนะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวตอนกลางคืนน่ะที่เป็นร้านอาหารน่ะเป็นแบบนั้นเลยอะก็คืออย่างดีอาหารอย่างดีเลย สุดยอด ขนาดผมนะไปคนเดียวนะทำไงรู้ไหมคือเขาอะให้ น้องอั๋นเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนก่อนว่าใครจะไปบ้าง เริ่มเล่าตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วเพื่อทำไมต้องลงทะเบียนเหตุผลที่ต้องลงทะเบียนก็คือเขาจะได้กะถูกว่าคนจะไปกี่คน ใช่ไหมมีรถ มี เตรียมโต๊ะนั่งให้ถูกใช่ไหม แล้วสุดท้ายเนี่ยคนก็ไปลงทะเบียนกันเยอะ คือแล้วปรากฏว่า เขาอุตส่าห์กันที่ ข้างนอกไว้ด้วยที่จอดรถข้างนอกเพื่อจะตั้งเป็นโต๊ะจีนอยู่ข้างนอกแล้วก็มีเวทีข้างนอกให้อีกนะ มีนักร้องร้องข้างนอกด้วย มีนักร้องร้องข้างในด้วยคือเป็นสองชุดเนี่ยเวทีสองชุดเลยอ่ะพูดง่ายๆแล้วปรากฏว่าข้างนอกมันก็ไม่เต็มไงแต่ข้างในอะเต็มก็คือยังดีข้างในเต็มนะ แล้วที่มันมีดราม่าก็คือว่าดราม่า พวกนักเลงคีย์บอร์ดนี่แหละที่จองแล้วไม่ไปอ่ะ คือเสียดายอ่ะเสียดายของเพราะเขาเตรียมของไว้เยอะไง แล้วของดีๆทั้งนั้นนะเพื่อนๆคิดดูแล้วเสือกไม่ไปเนี่ย คือสาเหตุถ้ามาวิเคราะห์ดูเนี่ยสาเหตุนะที่คนไม่ไป เพราะว่า บางทีในโซเชียลเราเนี่ยสวเนี่ยเป็นสวไปสักครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย จองไป 4,000 อาจจะไปจริงๆแค่ 2,000 เพราะว่า อย่างที่บอกอะไอ้พวกที่จองคือสวมันไปเองไม่ได้บางที ลูกไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ละนั่นก็คือหนึ่งละใช่ไหม มันก็ดันไปจองไว้แต่ว่าคือพอเปิดจองอ่ะมันเป็นอารมณ์แบบนี้แหละคือคนมันก็ต้องแบบเฮ้ยที่กลัวหมดไว้กลัวหมดไว้จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนนะมันเป็นธรรมดานะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ไปไงมันเป็นอย่างนี้ ทั้งที่แบบเจ้าภาพเขาเตรียมไว้อย่างยิ่งใหญ่ให้เรานะแบบ คือคนไม่ไปนี่บอกเลยว่าเกรงใจเจ้าภาพมาก เขาอยากให้เราไปไงเขาเตรียมของดีๆไว้ให้เรา ขนาดผมอยู่นี่แถวลำลูกกานี่ผม ขับรถไปเลยอ่ะข้ามฟากไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะเพราะตรงนั้นคือพระรามสอง แล้วก็รดน้ำกันไปคุยกันไป อีกอย่างหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งที่คนอาจจะไม่ไปเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีรถ อืม เพราะว่าไม่ใช่ไม่มีรถ ไม่รู้จะไปจอดไหนเพราะตอนแรกผมกังวลมากเรื่องที่จอดรถก็ผมก็ถามนะ มีที่จอดรถไหมมีที่จอดรถไหมตอนหลังเขามาบอกว่า เขาคงดูปริมาณคนที่จองแล้วมันล้นออกมาจากนอกอาคารแน่ เขาก็เลย เหมือนกับว่าเอาที่จอดรถด้านนอกอะมาตั้งเป็นโต๊ะจีน มันก็เลยทำให้เสียที่จอดรถไปแล้วทีนี้ก็เลยกลายทำให้ว่าเขาต้องบอกว่า ไม่ต้องเอารถมานะประมาณนี้ใช่ไหมพอไม่เอารถมาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมดูอยู่ที่บ้านเนี่ยวันก่อนวันจะไปอ่ะ ผมก็ใจแป้วเลยนะโอ้โหกูจะไปยังไงวะเนี่ยเพราะว่า มันเอารถไปไม่ได้ไงใช่ไหม จะนั่งแท็กซี่ข้ามฟากจากลำลูกกาไปนี่เป็นพันเลยมั้งสงสัยค่าแท็กซี่ แหละก็เลยแต่สุดท้ายอ่ะผมก็เอารถไปนะผมก็กะว่า เรานึกในใจว่า ระหว่างนั่งแท็กซี่ไป นั่งรถไฟรถอะไรไปเอารถไปดีกว่าแล้วไปหาที่จอดแถวนั้น อาจจะเช่นว่าไปขอเขาจอดสักคืนนึงใช่ไหมถึงเที่ยงคืนหรืออะไรเงี้ย ให้ค่าที่จอดรถเขาสัก100ก็ยังคุ้มอ่ะ ผมก็คิดอย่างเงี้ยไงแล้วผมก็เลยไปผมออกจากบ้านประมาณสัก 6 โมงเย็น ไปถึงนู่นก็ประมาณทุ่มหนึ่ง จริงๆงานเขาเริ่ม6 โมงเย็นน่ะแต่ว่าเราก็ กว่าจะไปแต่งตัวก็ช้าหน่อย ก็ไปถึงก็ยังโล่งๆอยู่เลยทุ่มหนึ่งยังไม่ค่อยมีคนมา ก็ไปคนเดียวเห็นไหมคืออันนี้ดูนะอันนี้ ประสบการณ์ ว่าไปคนเดียวมันเป็นยังไงนะคือก่อนไปเนี่ยเรื่องรถหนึ่งละปัญหาที่ทำให้คนอาจจะไม่ไปเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปจอดไหนกัน มันกลายเป็นแบบว่ามันต้องไปเสี่ยงดวงอะว่าจะได้จอดไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งละเนี่ยนี่คือปัญหาหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าคราวหน้านะ ก็จะต้อง มีที่จอดรถให้ผมว่าถ้ามีที่จอดรถให้เนี่ย คือเวทีข้างนอกไม่ต้องหรอกเอาแค่จอใหญ่ก็พอแล้ว แล้วก็ มีที่จอดรถให้อาจจะเป็นที่อื่นอาจจะไปยกตัวอย่างนะไปเช่าที่จอดรถของบิ๊กซียกตัวอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อย ต่อมาหน่อยใช่ไหมนั่งรถเมล์นั่งอะไรมาหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกใช่ปะ เช่าที่จอดรถข้างๆคือหมายความว่าเราจะไม่เอาที่จอดรถที่ในร้านแสงจันทร์นะ เพื่อจะได้ใช้พื้นที่ได้เต็มที่นะ คือคนกรุงเทพอ่ะถ้าจะไปอ่ะมันต้องมีที่จอดรถ ง่ายๆอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาแคนเซิลไม่ไปกัน แต่ผมเนี่ยผมตั้งใจอยู่แล้วไงก็อย่างที่บอกอ่ะ ผมกะว่า จะไปหาจอดตรงไหนก็ได้ทั้งที่เราไม่รู้หรอกนะ ว่าจะมีที่จอดหรือเปล่า แต่ โทรศัพท์ร้อนเฉยตากแดด แล้วให้มันอยู่ในร่ม กะว่าจะไปหาที่จอดเอาข้างหน้านั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะไปเจอตรงไหนหน้าธนาคารเจอรปภ.ก็บอกเขาเลยบอกว่าผมขอจอดได้ไหมเอาไป100อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็น่าจะได้อะอะไรเงี้ยเรานึกในใจอย่างงี้ไงเราก็ไปเลยผมก็ดิ่งไปเลย นะ นั่นเรื่องที่จอดรถ อีกประเด็นหนึ่งนะที่จะทำให้คนไม่ไปคือ มันไปคนเดียวแล้วมันเหงา <chuckles> ผมอะจองคนเดียวไปคนเดียวคือตอนจองเขาให้ระบุว่ากี่ท่านผมมัน1ท่านเลย ไปคนเดียวเลยแล้ว เราไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะเป็นยังไงแต่พอมานั่งนึกอ้าวคือคุณไปนั่งกับใครวะเนี่ยอะไรเงี้ยเราคนเดียวไง โอ้ที่ไหนได้พอไปถึงอ่ะมันก็มีเองแหละก็คือไม่ต้องไปคิดเยอะไงว่าจะไปกับใครไม่มีเพื่อนไปอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดเยอะ พอไปถึงนี่ทำไงรู้ไหมผมก็เดินเข้าไปดูโอ้โห โต๊ะหนึ่งอ่ะ6คน6คน6คนทั้งนั้นเลยเป็นโต๊ะใหญ่ๆนั่ง6คนน่ะแล้วเรายังไงวะเนี่ย เรานึกในใจเราจะไปนั่งโดดเด่อยู่คนเดียวยังไงวะเนี่ยมันโต๊ะ6คน สุดท้ายผมออกมายืนตรงประตูข้างนอก ยืนรอเลยผมกะว่ามันมีคนอยู่แล้วล่ะมันไม่มีใครหรอกที่ไป6คนเต็มๆอย่างเงี้ย มาทีนี้คนก็เดินมา2คนบ้าง3คนบ้างผมเข้าไปทักเลย ใช้วิธีนี้ผมก็เข้าไปทักเลยมากี่คนครับมา3คนครับอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าเรานั่งด้วยกันไหมอย่างนี้เลยจบ แล้วก็ได้นั่งแค่นั้นเองโหแบบไม่มีอะไรยากเลยโคตรจะง่ายอ่ะบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่มีไม่แบบไม่รู้จะไปนั่งกับใครอ่ะ คือเราแล้วก็เราก็คุยกันเรื่อง โซเชียลของเราไปเพราะมันเป็นกลุ่มโซเชียลอยู่แล้วเนาะ เราเป็น FC เขาอยู่แล้วอ่ะมันก็มีเรื่องคุยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย ทำไมมันตายเนี่ย ต้นไอ้นี่ของเรา ฟักทอง เห็นไหมนี่คือ กำลังเล่าบอกว่าคนที่มันอยากไปอ่ะมันก็ไปได้ คนเดียวมันก็ไปได้แบบผมเนี่ย เราไปนี่คือเราเขาเรียกว่าไง มันมีหลายมิตินะบางคนอาจจะไปคิดว่าแบบว่า ไปรบกวนเขาไปอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เพราะว่าเขาจองเอาไว้แล้วไง การที่ไปเนี่ยถือว่าเป็นแบบ เป็นมารยาทเป็นให้การให้เกียรติเขาเลยล่ะ เขาอุตส่าห์เตรียม ข้าวของไว้ให้ไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วเนี่ย โอ้ยแล้วสนุกมากดนตรีก็สนุกบรรยากาศก็ดีโหดีทุกอย่าง สุดยอด คนก็เป็นกันเองเพราะว่ามันคอเดียวกันหมดไง แต่แรกมันอาจจะแบบว่าแรกๆนะก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่อ่ะแต่ผมว่านะ มีสัก2-3รอบนี่โหแบบ ได้แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันบ่อยๆเข้าแล้วก็ มันก็สนิทกันขึ้นน่ะ เนาะ สนุกสนุกมาก ประทับใจอ่ะ ถ้าคราวหน้านะมันต้องแต่มันก็มี พอเกือบๆสัก4 ทุ่มหน่อยนะ ก็มีคนเข้ามานะที่ผมคุยดูเนี่ยมันก็มีแบบว่า ไม่ได้จองนะ ไม่ได้จองแต่มันก็มาแล้วมันก็เข้าได้เออ <chuckles> แต่ว่าคือเขาก็เท่ากับว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีมันก็จะมีคนแบบว่าอย่างที่บอกอะคนอยากไปแต่ไม่ได้จอง แล้วก็เลยไม่กล้าไปเพราะว่าตัวเองไม่ได้จองเออ แต่ในความเป็นจริงอย่างที่บอกดึกๆหน่อยปุ๊บก็เข้ากันพูดง่ายๆเข้ากันฟรีเลยไม่ได้มาแบบจองด้วยก็เข้าได้ อืม แต่หลักๆประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมว่าคนที่มาน่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นน่ะ อยู่แถวพระราม2กันไง เพราะคนที่ไกลๆแบบผมเนี่ยมันจะต้องออกแรงต้องมีรถไปอะไรไปไง เพราะนั้นเนี่ย สาเหตุหลักๆก็คือระยะทางตรงนี้แหละ กับเรื่องที่จอดรถอะ ถ้าพูดถึงนะคราวหน้า อาจจะแบบว่า อย่างที่เขาบอกอะเขาบอกเดี๋ยวคราวหน้าจะเก็บตังค์ คือเก็บตังค์100ก็ยังคุ้มอะ ผมบอกได้เลยคือคุ้มเรานะถ้าจะคิดว่าไปกินนะไปกินเป็ดกินไก่กินอะไรเนี่ย100ก็ยังคุ้ม50 บาทก็ยิ่งคุ้ม คือถามว่าเก็บตังค์เพื่ออะไรเก็บตังค์เพื่อว่า จะได้รู้คนไปจริงๆแต่ก็นั่นแหละถ้าเก็บ50 บาท100 บาทอะไอ้คนจะไม่ไปไอ้คนมันจะหาเรื่องไม่ไปอะ50 บาท100มันก็ขี้ประติ๋วอีกแล้วแหละ มันพูดยากมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเงินนะ มันเป็นเรื่องของ มารยาทมากกว่า คือถ้าบอกว่าไปแล้วต้องไปพูดง่ายๆคุณต้องพร้อมที่จะไปอ่ะ จริงๆไม่มีรถอะไรไปเนี่ย อาจจะแบบว่า หรือไม่ก็อาจจะทำเป็นทีมก็ได้นะให้มีแบบว่า เขาเรียกอะไรมีหัวหน้าทีมคนหนึ่ง หัวหน้าทีมคนหนึ่งว่า แล้วก็ไปหากลุ่มหาคนมาจับกลุ่มกันมาใช่ไหมจะได้รู้เช็คยอดเพื่อความชัวร์ แล้วใครไม่มีรถไปก็ใครอยู่บ้านใกล้กันตระเวนไปรับกันอย่างเงี้ยมันทำได้อยู่นะแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่กันคนละที่คนละทาง เพราะฉะนั้น การเก็บเงินน้อยๆก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร ก็ต้องอย่างนี้ดีกว่าผมว่าด้วยเอาเป็นถ้าเป็นผมว่านะ สมมุติคราวหน้าคราวอะไรนะ ก็เอาแค่ในฮอลล์นั่นแหละดีที่สุดแล้วเอาแค่ในฮอลล์เพราะว่าคนไม่เกินจากนั้นหรอก ถ้าเพราะเห็นเคยบอกว่าปีก่อนนี้ก็คนประมาณในฮอลล์ใช่ไหม2,000 คน 3,000 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีหน้ามันก็ไม่ทิ้งเดิมหรอก2,000 คน 3,000 คนถ้ามันจะมาเยอะจริงๆอ่ะ ก็ค่อยขยายโต๊ะเพิ่ม มาด้านนอกผมว่านะ จะดีกว่า แล้วก็ มีที่จอดรถ ให้ที่อื่น สามารถไปจอดที่อื่นอะไรเงี้ยได้ที่จอดรถ ไปจอดที่อื่นแล้วเดินมาอะไรเงี้ยว่างั้น เพราะว่าคือถ้าพูดถึงอะ อาจจะที่จอดรถที่ในร้านก่อน แล้วถ้าคนมาเยอะจริงๆก็ ไล่คนในร้านไปจอดที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วค่อยเดินมาประมาณนี้คือจองที่จอดรถข้างนอกไว้สำรองไว้ก่อนประมาณนี้ก็ได้นะพูดถึงอะเพราะว่าถ้าคนไปจริงๆอะ6 โมงเย็นเขาไป แล้วถ้าต้องมา move รถ กันทีหลัง6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มก็ move รถได้พูดถึงอะ คือ move ไปจอดที่อื่นนะถ้าคนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ก็ได้ แต่ผมว่าฟลุกผมไปปุ๊บผมก็กะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมร้านอยู่ตรงไหนเพราะเราไม่เคยไปมาก่อนเลย พอไปดูปุ๊บอ้าวเขามีที่จอดรถเล็กที่จอดเล็กรถเล็กสำหรับพนักงานช่างไฟช่างพ่อครัวอะไรเงี้ยใช่ไหม โอ้โฮโชคดีก็เลยเข้าไปเสียบจอดเลยก็เลยไม่ต้องไปจอดที่อื่นโชคดีไปเขามีที่จอดเล็กรถเล็กให้ นั่นน่ะเหมาะมากเลยนะ คืออาจจะปีหน้าอาจจะกันที่จอดรถด้านนอกอะไว้สักครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยๆดูค่อยๆดูปริมาณรถที่มา มาเต็มไหมมาเต็มไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณว่าขอร้องให้มาตั้งแต่6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ยเพื่อจะได้ดูปริมาณรถ ว่ามันจะเต็มไหมประมาณนี้ ต้องอย่างงั้นแหละคือเราไม่สามารถจะ เป๊ะๆได้ว่าคนจะมาจริงไหม แล้วก็ เดี๋ยวถ้าคราวหน้านะ ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำเป็นเว็บไซต์ แล้วให้จอง แล้วให้จองได้แล้วก็ยกเลิกได้อะไรเงี้ย เพราะว่า อย่างสมมุติอย่างปีเนี้ย ผมเห็นจองเนี่ย แล้วคนอยากจะยกเลิกก็ยกไม่ได้เพราะว่า มันจะขั้นตอนมันค่อนข้างลำบากในการยกเลิก แต่ถ้าทำเว็บไซต์ให้เข้าไปจองให้เข้าไปกดยกเลิกผมว่ามันน่าจะดีนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นตัวเลขแท้จริง พอถึงใกล้ๆวันเราก็ confirm นะอะไรเงี้ยใครจะยกเลิกก็ไปยกนะอะไรเงี้ยเพื่อจะได้รู้ยอดที่แท้จริง เนาะ สนุกสนานดนตรีมีตลอดทั้งคืนฟรีหมดเพื่อนๆโอ้โฮแบบเสียดายคนที่ไม่ไปเนี่ยฟรี ฟรีทุกอย่าง ของกินก็ ชั้นเลิศเลยดีกว่าของกินเนี่ยสุดยอด พุงกางกลับมาเลยล่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วสวเนี่ยถ้าพูดถึงของกินน่ะน้อยกว่านี้ก็ได้นะเพราะว่าคนที่ไปผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยกินอะไรมากหรอกก็หนักไปทางดื่มน้ำมากกว่า <chuckles> ของกินเอาแค่เป็นกับแกล้มพอประมาณนั้น ไปสนุกกัน แต่ก็ถือว่าแต่ครั้งนี้ก็ไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็หมดอ่ะนั่งโต๊ะ6คนก็หมดอ่ะของกิน <chuckles> แต่เสียดายที่เขาเตรียมไว้สำหรับโต๊ะจีนที่จองไว้หลายๆโต๊ะไง นะเพื่อนๆปีหน้าไปกันนะครับเพื่อนๆใครจะไปก็ทักทายกันมา อยู่แถว สายไหมลำลูกกาก็ทักมาได้ จะได้ไปด้วยกัน โอเคครับลงไลฟ์ก่อนครับ ขอบคุณนะครับ Happy Birthday นะครับคุณอั๋นขอบคุณมากครับ อาหารอร่อยมาก ขอบคุณมากๆเลยครับประทับใจครับงานนี้ bye bye นะครับ เราจะเป็น FC กันตลอดไป <laughs> ลงก่อนนะครับ